สวัสดีครับ วันนี้ นะครับนาคาพยากรณ์โดยอาจารย์ใหญ่บ้านปริศนาธรรม ก็จะมาพยากรณ์ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสที่ 2 กันยายน 2564 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบอธิษฐานครูบาอาจารย์นะครับขอให้การเปิดไพ่เป็นไปด้วยความถูกต้องแม่นยำชัดเจนทุกอย่างครับ การดูดวง พยากรณ์นี้นะครับ อาจารย์ก็ดูภาพรวมนะไม่ได้ เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์นี้ก็คือ บอกให้รู้เพื่อสู้กับชีวิตนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ ไม่พลาดในสิ่งที่อาจารย์จะอัปเดตต่อไปนะครับ ในโอกาสต่อไป มาถึงดวงวันแรกสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องการงาน ได้ Three of Cups นะ คุณรู้สึก ทำงานแบบสบายๆอยากทำงานแบบสบายๆไม่หนักมาก นะงานคุณอยากจะทำ ไม่ต้องรับภาระอะไรเยอะอยากทำงานแบบ เรื่อยๆเฉยๆนะยังไม่ค่อยจริงจัง กับงานเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้นะ ต่อมาในเรื่องเงินนี่คนเกิดวันอาทิตย์นี่จะ ได้รับเงิน นะหรืออาจจะเป็นสอกของมีค่า จาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ อาจจะเป็นญาติ ของคุณอาจจะเป็น เจ้านายหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ อาจจะมีคุณอาจจะได้รับสิ่งของมีค่าหรือเงินจากท่านนะครับ ส่วนเรื่องความรัก นี่ดีนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ความรักดีไม่มีปัญหา นะครับไม่มีปัญหาอะไรความรักดีราบรื่นดีอยู่ด้วยกันอย่างสงบนะเหมือนกับคนที่มีความรู้มีความ เข้าใจกันนะอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ความรักไม่น่าเป็นห่วง หรือถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิง ช่วงนี้อาจจะได้เจอผู้ชาย นะครับวัยกลางคนสักอายุ 25-35 นะครับวัยอายุ 25-35 นะครับเป็นคนเก่งนะครับเป็นคนเก่งเป็นคน smart เป็นคนเก่งคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอผู้ชายแบบนี้นะครับ สำหรับ ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ที่พูดไปที่ เน้นไปที่คนที่เกิด เดือนมีนานะครับแล้วก็ ปีมะเส็งเพราะฉะนั้นคนที่เกิดเดือนมีนาปีมะเส็งเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์ ที่พูดมาในเรื่องงานเงิน และก็ความรักทั้งหมดนี้เป็นหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะในวันที่ 2 ดวงในวันที่ 2 กันยายน ในวัน2 กันยายนนี้นะครับ ในเรื่องงาน คุณหนักหน่อยนะครับ ไพ่ขึ้นมาที่ Three of Pentacles คือคุณต้องทำงานหนักเอาถึงจะได้เงิน ช่วงนี้คุณจะต้องลงมือลงแรงอะไรค่อนข้าง หนักหน่อย ถ้าจะให้ได้เงินมานะต้องลงมือด้วยตัวเองต้องใช้ความพยายามต้องทำงานหนัก คุณจะได้มาแบบนั่งสบายๆแล้วได้เงินมาช่วงนี้ นะพรุ่งนี้เป็นไปไม่ได้คุณต้องลงมือทำเองคุณถึงจะได้เงิน นะหรือสิ่งตอบแทน ตามที่คุณต้องการทั้งด้าน ทั้งว่าเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินคุณเนี่ยคุณไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ King of Pentacles คุณเป็น กษัตริย์ของเหรียญนะครับคุณมีอยู่แล้วเงินคุณเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเพียงแต่ว่าคุณต้องถ้าคุณจะได้เงินมาช่วงนี้คุณต้องทำงานหนักนิดนึงนะครับ แต่ใน สถานะของคุณและในเรื่องการเงินเนี่ยคุณไม่ได้ลำบากคุณมีเงินใช้อยู่แล้วนะครับหรือถ้าคุณจะไป ให้คนช่วยเหลือเรื่องเงินคุณต้องไปหาผู้ใหญ่ที่สูงอายุนะครับที่เขามีฐานะก็จะช่วยคุณได้นะครับ ในเรื่องความรัก Temperance คุณ มีความรู้สึก หรือมีความต้องการที่อยากจะ เปลี่ยนแปลง ในเรื่องความรักนะไม่รู้ว่าอาจจะถึงจุดที่ มันอิ่มตัวหรือว่าอยู่ด้วยกันจนคิดว่า มันไม่มีอะไร พัฒนาขึ้น คุณก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้คุณจะมีความรู้สึกอยากที่จะ เปลี่ยน บ้างแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลง นะในเรื่องของสถานะความรักอาจจะจากคนรักอาจจะไหนกลับมาขอเป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหมนะอะไรตรงนี้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องความรักตรงนี้นะ อันนี้ก็คือของคนเกิดวันจันทร์นะครับโดยเฉพาะคนที่เกิด เดือนมกรา ปีมะเมียนะครับคนวันจันทร์เดือนมกราปีมะเมียก็ ดูนะครับตามที่ อาจารย์ได้พูดไป ต่อมานะครับสำหรับดวงคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารประจำ ดวงประจำวันที่2กันยานะครับเริ่มจากเรื่องงานหนักเลยครับ Nine of Swords นะครับคุณจะโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังในเรื่องงานหรือธุรกิจเนี่ย นะครับคุณจะโดน คนแทงข้างหลัง ถ้าเป็นธุรกิจคุณอาจจะโดนโกงโดนเขาหักหลังนะครับ ถ้าเป็นการงานคุณอาจจะโดนคนแทงข้างหลังวางยาพยายาม เลื่อยขาเก้าอี้คุณนะครับทำอะไรลับหลังคุณให้คุณเสียหายให้คุณเจ็บปวดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่เกิดวันอังคารนะก็ต้องระวังให้ดีนะครับทำอะไรต้องระวัดระวังให้ดีคนข้างหลังนะครับคนแม้กระทั่งคนไว้ใจเองเนี่ย คนที่ไว้ใจเองคุณก็ต้องดูดีๆอย่าไว้ใจใครให้มากเพราะพรุ่งนี้เพราะวันที่2กันยาคุณมีโอกาสที่จะโดนเขาแทงข้างหลังได้ มาเรื่อง การเงิน และการเงินของคนวันอังคารนะครับรู้สึกช่วงนี้คุณมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินแต่คุณจะมีทางออกได้ นะ คือการจุดธูปบอกกล่าวนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง นะครับเจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกป้องคุณอยู่ นะ ให้ท่านช่วยนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่เจ้าที่ คุณต้อง บอกกล่าวท่านให้ท่านช่วยในเรื่องของการเงินที่คุณกำลังติดขัดอยู่ เพราะภาพขึ้นมานะคุณ ติดขัดในเรื่องการเงินพอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจุดธูป บอกกล่าวให้ท่านช่วยเหลือนะเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับ ต่อไปในเรื่องความรัก ความรักขึ้น Three of Pentacles นั่นคือ ถ้าคุณอยากได้ความรัก นะครับตอบแทน นะครับคุณต้องลงทุนลงแรงนิดนึงกับสิ่งที่คุณจะได้มาตามที่คุณต้องการหรือคาดหวังนะคุณต้องลง ใช้ความพยายามอย่างสูงนะครับที่จะได้ใจเข้ามา คุณต้องเป็นนักลงทุนในด้านความรักเลยนะครับอาจจะต้องทุ่ม นิดนึง นะถ้าเป็นผู้ชายคุณอาจจะต้องทุ่มให้ผู้หญิงนิดนึง นะในเรื่องของความรักถ้าคุณจะต้อง ได้ความรักจากเขามาคุณอาจจะต้องใช้เงินในการทุ่มผู้หญิงเองก็เหมือนกันอาจจะต้องเปย์ผู้ชายหน่อยถ้าคุณจะ ได้ใจเข้ามานะครับอันนี้ ในเรื่องความรักอาจจะต้องหนักหน่อยคือต้องใช้เงินเข้าไปช่วยในที่ให้ชนะใจเขาได้นะครับ นะอันนี้ สำหรับดวงคนวันอังคารโดยเฉพาะ นะครับคนที่เกิดเดือนกันยายน นะครับและก็ปี มะแม่นะ คนวันอังคาร เดือนกันยายนปีมะแม่นะครับระวังโดยเฉพาะเรื่องงานของคุณระวังมีคนแทงข้างหลังธุรกิจระวังโดนหักหลังโดนโกงนะครับ ถ้ามีติดขัดเรื่องเงินก็อย่าลืมจุดธูปบอกถ้าเจ้าที่เจ้าทางความรักก็ทุ่มหน่อยใช้เงินนิดนึงนะครับ ต่อมา สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคนที่เกิดวันพุธ เรื่องงาน คุณรู้สึกเบื่อ ที่จะต้องต่อสู้ นะครับในเรื่องงานคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเยอะจนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทิ้งแล้ว อยากจะทิ้งดาบไม่อยากสู้แล้วอยากหันหลังเลย นะคุณรู้สึกอยากจะหันหลังให้กับงานเลย เบื่อปัญหากับงานตอนนี้นะครับอยากจะหันหลังให้สักหันหลังให้มัน ไม่อยากยุ่งแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคุณอยากจะทิ้งไปแล้วนะฮะสภาพคุณตอนนี้คือปัญหาเยอะเหลือเกินในการทำงานและตัวคุณเองก็รู้สึกไม่อยากจะสู้แล้วว่าเริ่มถอดใจแล้วนะถอดใจที่จะสู้กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจแล้วรู้สึกปัญหามันเยอะเหลือเกินจนอยากจะหันหลังให้ นะครับ ต่อมาในเรื่องของการเงินนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับคุณได้ Eight of Swords การเงินคุณมีความมั่นคงดีนะครับมีเงินใช้นะครับไม่เดือดร้อนเรื่องเงินการเงินไม่มีปัญหาสำหรับคนเกิดวันพุธเลยนะครับเป็นไพ่ ที่ดีนะครับนี่ถ้า พรุ่งนี้ วันที่2กันยาเป็นวันหวยออกนี่ต้องบอกให้คนวันพุธซื้อหวยนะครับ ต่อมาในเรื่องของความรัก ใครที่กำลังยังโสดอยู่นะครับกำลังว่างหัวใจกำลังว่างยังไม่มีใคร คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่คุณรักแล้วนะครับและคนที่คุณรักที่จะเจอนี่เขาจะออกเป็นคนที่ เป็นคนดีมีศีลธรรมและชอบทางด้านศาสนานะครับเป็น คนธรรมะนิดนึงนะเป็นคนดีมีศีลธรรม คุณจะได้มีโอกาสได้เจอแน่ไม่ว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงใครที่ยังโสดหัวใจยังว่างพรุ่งนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้เจอ คนที่ เป็นอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณในอนาคตได้นะครับนี้พรุ่งนี้มีโอกาสเจอนะครับ โดยเฉพาะคนวันพุธที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ปีฉลูคุณจะมีเกณฑ์ตรงนี้นะครับ ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสนะดวงในวันที่2กันยายนสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส เรามาดูตอนแรกคือเรื่องงาน เรื่องงานดีมากสำหรับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัส คุณจะได้ ถ้าใครกำลังรองานอยู่คุณจะได้งานที่ได้เงินที่ดีด้วยนะใครทำธุรกิจเนี่ย ช่วงนี้ พรุ่งนี้เป็นโอกาสดีเลย นะที่คุณจะได้ รับเงินนะมีโอกาสที่ได้รับเงินจากธุรกิจนะ การงานต่างๆใครทำช่วงนี้ มีแต่เงินนะครับในวันที่2นี่เงินทั้งนั้นนะครับทั้งงานทั้งธุรกิจลงมือทำได้เลยพรุ่งนี้ต้องทำอะไรต้องลุยอะไรเพื่อให้ได้เงินเนี่ยรีบทำเลยนะครับในวันที่2 สำหรับดวงการเงินแต่ดวงการเงินของคุณช่วงนี้ นะในวันที่2เนี่ย ดวงการเงิน คุณมีเรื่องต้องเสียเงินเยอะเสียเงินอยู่เรื่อยเงิน คุณมีแต่เรื่องที่จะเสียเงินเสียเงินเสียเงินคุณรู้สึกทุกข์ กุ้มใจเหลือเกินเงินมีมากับไปเงินมีมากับไป ได้เท่าไหร่จะใช้ไปหมดล่อยหลอล่อยหลอไปหมดนะเรื่องการเงินนี่ไม่ค่อยดีนักสำหรับคนวันเกิดพฤหัสเสียเงินตลอดมีเรื่องต้องเสียเงินตลอด มาในเรื่องความรัก The Devil นะสภาพความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นบ่วงกรรมไพ่นี่เป็นไพ่กรรมคืออยู่ด้วยกันด้วยบ่วงกรรม ดิ้นก็ดิ้นกันไม่หลุดนะ ต้องอยู่กันไปอย่างเงี้ยต้องทนอยู่กันไปอย่างเงี้ยนะเหมือนกับอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะติดนู่นติดนี่มันมีบ่วงกรรมที่คล้องกันอยู่ทำให้ดิ้นไม่หลุดนะต้อง อดทนนิดนึง นะมันอาจจะถึงช่วงหนึ่งที่เวลาที่บ่วงกรรมมันหลุดพ้นมันเราก็อาจจะได้หลุดไปนะครับแต่ช่วงนี้คงยังลำบากนิดนึง โดยเฉพาะนะครับ ผู้ที่เกิด เดือนกันยายน ปีมะเส็งนะคนพฤหัส กันยายนปีมะเส็งนะครับจะมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็ในเรื่องความรักที่รู้สึกอึดอัดอยู่ด้วยกันเหมือนกับ ทนอยู่ด้วยกันผูกมัดอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ต่อมา ก็จะเป็นวันศุกร์นะผู้ที่เกิดวันศุกร์ดวงประจำวันพฤหัสที่2กันยาเป็นไงบ้าง คนเกิดวันศุกร์ เรื่องงาน เนี่ยจริงๆคุณเป็นคน มีทักษะนะเป็นคนทำงานมีทักษะดีตอนนี้กำลังมีความคิดสร้างสรรค์อะไร ที่จะทำอะไรนะทั้งงานทั้งธุรกิจคุณมีความคิดสร้างสรรค์มองหาลู่ทางอยู่มีความคิดสร้างแต่สิ่งหนึ่งคือถ้ามันจะสำเร็จได้เนี่ย มันต้องใช้ปาฏิหาริย์นิดนึง มันคงจะลำบากนิดนึงคุณต้องรอปาฏิหาริย์หรือว่าคุณต้องพึ่งทาง ด้านไหนด้านไสยศาสตร์นิดนึงนะเช่นคุณอาจจะมีครูบาอาจารย์ที่นับถือคุณอาจจะให้ท่านช่วยนะหรือคุณอาจจะต้อง สวดมนต์ภาวนานะครับช่วยด้วยคุณถึงจะสำเร็จในเรื่อง ความคิดอะไรต่างๆที่คุณคิดจะทำในเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็ดีเพราะว่าถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ช่วยหรือไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเนี่ย คุณจะสำเร็จได้ยากนะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย จริงๆคุณไม่ได้ เดือดร้อนเรื่องเงินเท่าไหร่แต่ทำไม คุณรู้สึกกังวล คุณรู้สึกกังวลเรื่องเงินเหลือเกินนะ กังวลว่า จะมีเงินใช้จ่าย ให้ตัวเองสุขสบายเนี่ย ได้ตลอดไหมคิดแต่เรื่องทั้งที่มีอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ยังคิดนั่งคิดนอนคิดอยู่นะเอ๊ะเราจะมีเงินอย่างเงี้ยไปตลอดไหมเราจะมีเงินให้เราสบายอย่างนี้ตลอดไหมนะยังมีความกังวล นะครับอยู่ในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเรื่องเงิน นะ ส่วนเรื่องความรักก็เช่นกันนะครับต้องลงทุนนิดนึงลงทุนด้วยเงินนิดนึง ต้องใช้ความพยายามทั้งความพยายามและเงินด้วยช่วย นะอาจจะต้องเปย์นิดนึงนะไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงคุณต้องเปย์ฝ่ายตรงข้ามนิดนึงคุณถึงจะได้สิ่งที่คุณคาดหวังหรือต้องการมาต้องทำงานหนักนิดนึงนะต้องลงทุนลงทั้งทุนลงทั้งแรงถึงจะได้ ความรัก ตรงนั้นมาอย่างที่คุณต้องการนะโดยเฉพาะคนวันศุกร์ที่เกิดในเดือน สิงหาคมปีกุลนะคุณ ก็ดู นะว่าคุณจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้ คนเกิดวันเสาร์วันสุดท้ายแล้วนะวันเสาร์ ดวงคนเกิดวันเสาร์ ในเรื่องการงาน นะครับการงานของคุณเนี่ย นะสิ่งอะไร ที่คาดหวังไว้ ในความสำเร็จต่างๆทั้งงานทั้งธุรกิจเนี่ย ยังเป็นได้แค่ความฝัน คุณได้แค่ฝันนะมันยังเป็นจริงไม่ได้ นะเพราะนั้น คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยสำหรับเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจเนี่ย ยังเป็นจริงไม่ได้ที่คุณคาดหวังไว้มองภาพไว้สวยหรูเลยถึงความสำเร็จแต่มันเป็นจริงไม่ได้มันเป็นแค่ความฝันเป็นสิ่งที่ได้แค่เหมือนคนได้แค่เพ้อเจ้อนะเป็นแค่ความฝันมันยังเป็นจริงไม่ได้ต้องรอเวลาไปอีก ในเรื่องการเงิน คุณกำลังมองหาลู่ทางเกี่ยวกับการเงินหรือเกี่ยวกับเงินของคุณเนี่ย นะแต่สิ่งหนึ่งก็คือถ้าคุณจะได้เงินมาอย่างที่คุณต้องการ นะหรืออยาก จะได้เงินในสิ่งที่คุณกำลังหาเนี่ยคุณต้องพึ่งทางด้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไสยศาสตร์อีก นะคุณถึงจะได้สิ่งนี้มาคุณต้องพยายามไหว้พระ นะสวดมนต์ นั่งสมาธิบ้างนะครับและปาฏิหาริย์มันถึงจะเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของปาฏิหาริย์คือถ้าไม่มีปาฏิหาริย์เนี่ยเรื่องพวกนี้ที่คุณคิดเนี่ยในเรื่องเงินเนี่ยคุณไม่มีทางสำเร็จ นะต้องรอปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์จะเกิดจากไหนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องไสยศาสตร์ ที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้นะถ้าอยู่เฉยๆคงจะยากนะครับ มาเรื่องความรัก ความรักของคุณเนี่ย คุณลังเลคุณยังตัดสินใจไม่ได้ นะเหมือนตาชั่งนะเหมือน แต่กลางวันหนึ่งคือคุณเหมือนหยินหยางคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะเอายังไงดีนะจะยังไงดีคุณยังมีความลังเลในเรื่องความรักอยู่นะไม่ว่าจะเรื่องไหนเช่น จะเลิกดีไม่เลิกดีจะคบดีไม่คบดีเนี่ยคุณ 50-50 จิตใจคุณยังตัดสินใจเด็ดขาดไม่ได้ยังฟันชกไม่ได้ว่าจะเลือกด้านไหนนะสำหรับสภาพความรักมันยังอยู่ในระหว่างตรงกลางไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาดีนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิด เดือนเมษาปีมะโรง นะครับอันนี้ก็จะเป็นดวงของคนวันเสาร์ นะครับอันนี้ ก็เป็นภาพ รวมของ ดวง คนเกิดทั้ง7วันนะครับที่อาจารย์ได้ดูมาสำหรับ ดวงประจำวันที่2กันยายนนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางที่ให้แต่ละคนนำไปใช้นำไป ดูนะฮะอย่าประมาทในชีวิตนะเพื่อเป็นแนวทางไม่ให้ประมาทในชีวิตต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ